ไม่บอกก็รู้ว่าเธอ ไม่มีฉันเหลืออีกแล้วใน ใจ
อุ๊ยอยากเจอพี่เจมานานแล้ว
เจ็บมันเป็นอย่างไร ใจลึกซึ้ง ก็วันนี้ อยากจะบอกเธอว่ารักอยากจะฉุดรั้งเธอไว้ และทำทุกทาง ที่ตัวฉันทำได้ แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม
เอฟ ซี พี่เจมส์ฮะยุค เก้าสิบ เสียงมาเลยฮะ
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอ
โอ้โหบ่งบอกถึงอายุ
ยังรักเธอจะได้ไหม
ร้องได้ในสามสิบอัพแน่นอน
ไม่อาจจะลบภาพเธอ จากความทรงจำที่ฝังใน ใจ อยากหยุดเวลาไว้ ไม่อยากให้เธอต้องเจอเขา อยากจะบอกเธอว่ารักอยากจะฉุดรั้งเธอไว้ และทำทุกอย่างที่ตัวฉันทำได้ แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม นะเธอจะได้ไหม
เอ่อคุณโจมาก่อนฮะเปิด dolly ให้พี่เจมส์นะฮะเปิด dolly นิดนึงฮะ เปิดเลยฮะโอเคครับขอบคุณครับ เปิด dolly เลยฮะโอเคฮะขอบคุณคุณโจนะฮะ สวยงาม ขอไดไอซ์ด้วยฮะไดไอซ์ด้วย เปิดไดไอซ์ให้พี่เจมส์นะฮะ
อยากจะบอกเธอ รักอยากจะชุดรักเธอไว้
ไดไอซ์เยอะๆนะฮะ
และทำทุกอย่าง สวัสดีครับตัวฉันทำได้ แต่มาเยี่ย
โอ้โห เฮ้ยปิดไดไอซ์เลยปิดไดไอซ์เลย
ฉัน ทำให้เธอเปลี่ยนใจ
ขอ dolly ด้วยฮะ dolly ด้วยฮะ
ฉันคงไม่อาจทำให้ กลับมารักฉัน ฉันจึงขอ
สวยงาม
รักเธอจะได้ไหม รักเธอจะได้ไหม
ร้องได้ช่วยกันมา
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ
เอา
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม รักเธอตลอดไป
เอาปิด dolly กันฮะปิด dolly กันฮะ
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม นั้นเธอจะได้ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยน
ขอ dolly ด้วยฮะ dolly ฮะ dolly ให้พี่เจมส์ฮะ
ใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉันฉันนั้นจะขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม รักเธอตลอดไป
เสียงตบมือดังๆให้พี่เจมส์เรืองศักดิ์จ้า
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
โอ้โหพี่เจมส์สุดยอดเลย
ครับผม ได้ครับผมครับผม
พี่เจมส์
สวัสดีครับขอบขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
โอ้ ไม่ต้องปิดนะไม่ต้องปิด
ไม่ต้อง
ครับผม
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพี่เจมส์เหนื่อยพี่เจมส์ก็เลิก
ครับ ครับผม
พี่เจมส์ชนแก้วนิดนึงฮะดื่มได้ไหมฮะดื่มสักนิดนึง
ได้ ขอบคุณครับเออเดี๋ยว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 ก่อนนะครับ
อ่า อะไรฮะ
เอออยากจะถามสักคำหนึ่งนะฮะ
ทำไมฮะ
ไอคนหัวโล้นๆนะครับ
เออ
ไม่ได้แต่งตัวอะไรด้วย
เออ
แจกแบงค์ร้อยอย่างกับหนังสงครามเลย
ใช่
พี่เจมส์แต่งตัวออกมาซะหล่อเลย
เต็มที่เลย
เป็นไง
เต็มเต็มคาราเบลเลย
มิเลเนียมเลย
อะครับผม
เออ
ดูให้แบงค์ยี่สิบยังกับหนังชีวิตเลย
<laughs> ให้น้อยๆแต่มาบ่อยๆ
อ๋อได้ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ หมดเลยนะฮะป๊าบโอ้โหนี่มีเหล้าด้วยมีกับแก้มให้พี่เจมส์ด้วย
ครับผม
ใช่ใช่
แสดงว่ามาเที่ยวแสดงมาเที่ยวชายคากันบ่อย
เอ้าทำไมรู้ฮะ
อ้าวเขารู้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงให้อาหารสัตว์พอดี
จะ ให้อาหารพี่เจมส์
อ๋อครับผม
ครับผม
เอออ๋อมาอีกแล้ว
ขอบคุณครับ ได้ครับขอบคุณครับผม
ครับผม
ขอบคุณโอ้โหขอบคุณพี่เจมส์ด้วย
เอากับแก้มด้วยโอ้โห
พี่เจพี่เจมส์พี่
เอ้ย
เอฟ ซี เรียกพี่
อ๋อโอ้ยตายแล้ว
ครับผมครับผม ไม่น่าเชื่อ เอฟ ซี พี่เจมส์จะเยอะขนาดนี้
ได้ครับผมขอบคุณครับมาก
เออ เอ๊ะพี่เจมส์หิวข้าวป่ะครับเนี่ย
ครับผม
กับแก้มกับแก้ม
อ๋ออ๋อ
กับแก้มครับ ครับผมได้ครับเร็วๆครับเร็วๆครับ
จะทำ
ครับผมเร็วๆครับผม
เร็วๆฮะช่วงนี้พี่เจมส์ร้อนเงินฮะเร็วๆ
โอ้ยหลายๆคนชอบเพลงของพี่เจมส์มากเลย
ผมนี่บอก
ขอบคุณมากครับผม
ยุค
ชอบเลยในดวงใจเลย
ยุคเก้าสิบนี่ดังหลายเพลงเลย
ครับผม
ครับ
ใช่ไหม
ได้
เออยิ่งเป็นแบบเพลงสนุกสนุกของพี่เจมส์ก็ชอบมากเลย
ชอบชอบมากเลย
ได้ปะ
ก็มีหลายๆหลายหลายเพลง
ชื่อเพลงอะไรนะไอเพลงข้าวหน้าเป็ดอะไรนะ
ข้าวมันไก่
เออชอบกินพอดีมันร้องไงเยอะ
ยังเป็นข้าวมันไก่ ฟรี อังให้ด้วยความเต็มใจ ยอม
อ่าพี่เจมส์ฮะ
ยอมเป็นอะไร
พี่เจมส์เอาคีย์ไหนฮะ ไม่ได้ร้องนานป่ะ
ใช่ใช่ครับผมเอาลืมลืมบ้าง
เอาไม่ร้องนานนะ
โอ้
เอาลืมๆบ้างนะ
ครับผม
หลายๆเพลงของพี่เจมส์เลย
ใช่ใช่ครับผม
ใช่ใช่โอ้โหชอบ
รับรับรับเบียร์หน่อยรับเบียร์หน่อย
ครับผมขอบคุณ
โอ้พี่เจมส์ผมว่าพี่เจมส์พอ
นี่โอ้โหมาแล้วมาแล้วโอ้โหเบียร์อะไรอ่ะ
เบียร์ฟรีไอ้เหี้ย
เอาเราไม่โฆษณาวะเออเบียร์ยี่
เออพอพี่ต้นเขาบอกเบียร์อะไรอ่ะมึงก็บอกดิอัมเทล
อ๋อ
โอ้โห ไอ้สัสโคตรเก่าเลย
กูกูถามมึงคำเหอะ
ทำไม
แดกเบียร์ครั้งสุดท้ายพอสอเหี้ยอะไรเนี่ย
นี่ของเราเบียร์อะไรยี่ห้ออะไร
ครับผม
ยี่ห้ออะไรอันนี้ยี่ห้ออะไร
เฟรดบลอย
ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ยี่ห้ออะไรนะ
เฟรดบลอย
อ๋อ
มึงก็อ่านเหมือนมึงมั่นใจมากเลย
ใช่ไหมครับ ครับผม
อ่ะดื่มหน่อยชิมหน่อยรสชาติเป็นไง
อ่าโอเคครับผม
รับรับหน่อยพี่เจ
โอ้โหตายแล้วพี่เจมส์
เยอะแยะ
เอฟ ซี พี่เจมส์เยอะอ่ะ
ครับผม ครับผม
ดื่มหน่อยดื่มหน่อยอ่า
อ่า
ใบนี้เขียนมาจาก เอฟ ซี ตัวจริงของพี่เจมส์เลย
ครับว่าไงฮะ
นะบอกว่าสวัสดีค่ะพี่เจมส์
โอ้ยสวัสดีฮะ
หนูติดเป้ง
ติด
ติดเออ ติดตามหรือเปล่า
ติดตาม
อ๋อไฟเข้าตา
เออ
ครับผม
หนูติดตามพี่เจมส์มาตั้งแต่ยุคเก้าสิบแล้วค่ะ
นี่อ่ะ
ขอบคุณมากครับ
วันนี้ดีใจมากได้มาเจอพี่เจมส์ที่นี่
รักเลยครับผม
ครับ
นึกถึงวัยตอนเด็กๆ
ได้
นี่
เพลงพี่เจมส์เพราะทุกเพลงนะคะ
ชอบเพลงอะไรวะนะ
ผม
ที่บ้านหนูซีดีเทปพี่เจมส์เต็มไปหมดเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
โอ้โห
วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดี
ผม ครับผม
อยากจะขอเพลงพี่เจมส์ได้ไหมคะ
ได้ครับ
นี่เพลงอะไรอ่ะ
อยากฟังเพลงณหน้าทองของโจอี้ภูวศิษฐ์ค่ะ
จะ ได้ได้ได้
เออ
ชอบพี่เจมส์ทำไมวะ
เจมส์อยากจะถามสักคำหนึ่งนะ
ว่าไงอะ
และชอบพี่เจมส์ทำหาหอกอะไร
ได้เปล่าหน้าหน้าทอง
นานาหน้าทอง
หน้าหน้าทองได้ป่ะ
ได้ ร้องอ่ะร้องได้
ครับผม
อ่ะแต่ว่าเอ่อเทิดใครจะเอารางวัลมาให้นะฮะ
ครับ
กรุณาอย่ายื่นให้พี่เจมส์นะฮะ
เอาไม่ให้ยื่นเหรอ
กรุณาเฟี้ยงใส่หน้าพี่เจมส์
โจ
นะฮะ
อ๋อใครชอบเพลงนี้จะรางวัลมาให้นี่เฟี้ยงใส่หน้าได้เลยเหรอ
ถ้า ครับผม
ไม่ไม่โกรธนะ
ไม่ไม่โกรธครับ
เออ
ครับผม
ทำไมอ่ะ
ไม่โกรธสักนิดเลย
จะไม่โกรธเลยเหรอ
ครับผมเพราะว่าตอนนี้ไฟแนนซ์จะมายึดรถที่บ้านแล้ว
ทำไมครับพี่เจมส์
เอาปาหน้าก็ไม่โกรธนะ
ได้ครับผม
นะขอเป็นแบงค์แล้วกันนะฮะ
ขอให้เป็นแบงค์แล้วกันนะครับ
เออ
อย่าเป็นเหรียญขึ้นมานะครับ
ทำไมฮะ
เพราะว่าถ้าเป็นเหรียญขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
เออ
เจมอาจจะไปรักษาหน้าทายาเกือบเกือบประมาณหลายๆหลายๆวันได้
เออ
อาจอาจจะคิ้วแตกว่างั้นเถอะเออ
ประมาณนั้นขอบคุณครับ
เอา จัดเลยไหม
หน้าหน้าทองจัดให้พี่เขา
ครับผม
ครับผม
ใส่ว่าสิบอทีมกันด้วย
ครับผม
อ๋อ
เอาแล้วกู
ไม่มีใครขอเพลงพี่เจมส์เลยวะ
ครับผม
โอ้โหพี่เจมส์
ใครต่อใครที่มองเข้ามา
เอาแก้วน้องเอาแก้วด้วยเอออย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปโอ้โห
มีแต่คน
อือหือ ขอบคุณด้วยนะโอ้โห ขอบคุณพี่เจมส์ด้วย ขอบคุณนะ ดมดม
เก็บไว้คนเดียว
ไหนใครร้องได้ช่วยกันดังๆเลยอ้าวเตรียมตัว
ฉันจึงเป่าคาถา
พี่เจมมาทำไมวะเนี่ย
ฉันขอความมาผูกไว้ในหัวใจฉันมีแต่เธอ ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักแต่ขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย โอ้ ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อยากขอให้รักฉันบังสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่ อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน ฉันคน แต่ภาวนา
รีบ
หวังแต่เพียง
อย่ายื่นให้พี่เจมส์นะปาใส่หน้าพี่เจมส์มาเลย
แค่เธอ ที่มีจะคอย
ปาใส่หน้าเลยครับ
มัดใจของเธอ
ปาใส่หน้าเลยฮะปาใส่หน้าเลยฮะ
เอ้ย ครับ
ปาใส่เลยฮะ
ขอให้ความ
เอ้ยเขาคล้องเขาคล้อง
อ๋อของของโอ้ยตายแล้ว
โอ้โห
กลัวว่าเธอจะหมดรักกัน กลัวว่าใครคนหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยร้อง
เพลงก่อนเฮ้ยเฮ้ย
มาทำให้เธอนั้นเปลี่ยนไป
พี่เจมส์เห็นอุ้มบวบไม่ได้เลย
ฉันก็คงต้องปวดใจ คนเดียว
จังหวะนี้สามชาต้องเข้าแล้วฮะ
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลง ให้ของที่แปลกหน้าฉันทำให้เธอข้างข้าง
เจมส์เจมส์
ฉันขอความบอกผูกไว้ในหัวใจฉันมีแต่เธอ ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นหลอดที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มี เสื่อมคลาย โอ้ มา ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว
โหโชว์เอวโอ้โหโอ้โห
อยากขอให้ละฉันบังสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน อยากขอให้รักฉันบังสายตาให้เธอมองมา อาจจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน โอ้ โอ้ โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยฮับฮับเฮ้ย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  เย้ นอกจากฉันขอบคุณกันเลยวันนะครับผม
พาไปล่องใต้กันหน่อย